เปลี่ยนหน้ามันๆโทรมๆแบบนี้ ให้ดูหล่อขาวใสได้ภายในไม่กี่นาที ด้วยนี่เลยครีมรองพื้นสำหรับผู้ชาย Raumen ตัวดังใน TikTok นะครับเขาเปลี่ยนแพ็กเกจเป็นลายนี้แล้วนะครับ ตัวขวดเขาก็เปลี่ยนแพ็กเกจเหมือนกันนะครับ เป็นลาย โฟร์ in วัน แบบนี้นะครับ ของแท้จากแบรนด์ Raumen นะครับ ผลิตภัณฑ์จากประเทศเกาหลีที่หนุ่มๆชาวเกาหลีเขาใช้กันนะเขาจะช่วยเราหลักๆอยู่ สี่ เรื่องด้วยกันนะฮะช่วยป้องกันแสงแดดนะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ช่วยเบลอรูขุมขน แล้วก็ริ้วรอยจากหลุมสิวแบบผมเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับเขาช่วยเบลอหลุมสิวได้นะครับยังช่วยบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสมากขึ้นด้วย แถมตัวนี้เขาควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็สั่งมาพร้อมกับตัวนี้ด้วย ปกติผมจะใช้นิ้วเนี่ยแหละนะครับแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย ใช้นิ้วทาเลย แต่ว่าอยากลองอ่ะเนี่ยมันเป็นแปรงที่แบบว่าเอาไว้เกลี่ยเหมือนที่พวกสาวๆเขาใช้กันนะนะแต่หนุ่มๆอย่างเราแมนๆเนี่ยก็ใช้ได้ครับเนี่ยดูตัวขนเขาดิ นุ่มแล้วก็แบบ โคตรแน่นอ่ะเห็นเขาบอกว่าให้ลองใช้แปรงเนี่ยเกลี่ยดูนะครับ เพราะว่ามันจะได้ผลลัพธ์เนี่ยที่มันดีกว่านะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ครึ่งหน้าเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะจัดให้ดูแบบชัดๆเลยนะ คู่นี้พอคอมโบกันแล้วนี่มันจะเป็นยังไงไป ไปดูกัน ตัวเนื้อครีมก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวแปรงเนี่ยนะค่อยๆป้ายไปนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทาเข้าไปที่หน้าได้เลย นี่นะฮะทาครึ่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้แปรงตัวนี้เกลี่ยนะ ผมรู้สึกว่ามันแบบคือมันเก็บได้แบบว่าทุกรูขุมขนทุกหลุมสิวทุกตามซอกจมูกอะไรแบบเนี้ยมันเก็บได้แบบโคตรเรียบเนียนอ่ะ อันนี้ผมทาคอไปแล้วด้วยนะ อย่าลืมทาคอนะครับ เดี๋ยวหน้ามันจะลอยนะ คือมันแทบจะดูไม่ออกเลยว่าเราใช้ครีมรองพื้นอยู่อ่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราทาออกไปเที่ยวผับอะไรแบบนี้ โอ้โห รับรอง โคตรเจ๋ง สาวๆนี่แบบว่ามองเหลียวหลังแน่นอน ได้สาวกลับบ้านแน่ <laughs> ลองดูเทียบกับฝั่งที่ยังไม่ได้ทานี่โอ้โห มันเยิ้มแบบว่ารูขุมขนหลุมสิวอะไรนี่เต็มเลย เดี๋ยวแล้วส่วนนี้คือมันเบลอแบบแทบจะหมดเลยนะ คือมันดูดีขึ้นเยอะอะเดี๋ยวจะมาทาให้ดูอีกครึ่งหน้านะครับไป นี่นะครับทาทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะฮะดูดิ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็มันยังดูมีความเป็นธรรมชาติอยู่อะมันไม่ได้ดูขาวแบบหลอกๆจนเกินไป ยังคุมโทนสีผิวของเราได้ดีอยู่ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันขายดีมากๆนะครับ ทั้งเดือนมกราคมเนี่ยคือไม่มีสต็อกเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ เพิ่งจะเติมสต็อกเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะหนึ่งกระปุกแบบนี้นะครับ ขนาด ห้าสิบ กรัม ราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะฮะ แต่ผมแนะนำเลยนะฮะ แนะนำจริงๆเลยนะครับว่าให้ซื้อตุนนะครับ มันมีเซตสองกระปุก สาม กระปุกนะครับ ใครมีเพื่อนหรือว่าใครอยากจะซื้อเก็บเอาไว้ใช้แบบคุ้มๆนะครับ เวลาที่ของมันขาดสต็อกเนี่ยแนะนำให้ซื้อแบบเซตสามกระปุกไปเลยนะครับ คุ้มกว่านะครับสามกระปุกราคาเขาขายกันอยู่แค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็เซตสองกระปุกนะครับราคาอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบแปด บาท บางคนโชคดีนะครับได้คูปองส่วนลดก็จัดกันไปได้เลยนะครับก็จะได้ราคาที่มันต่ำกว่านี้นะราคานี้เป็นราคาณขณะที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับหนุ่มๆเอาไปใช้นะครับรับรองว่าไม่มีเหงาแน่นอนนะครับหรือว่าใครมีคู่แล้วนะครับเอาตัวนี้ไปใช้แฟนของคุณก็จะได้ภูมิใจนะครับว่ามีแฟนหน้าตาดีนะจัดไปได้เลยครับพิกัดผมแปะไว้ให้แล้วตะกร้าซ้ายมือด้านล่างนะครับถ้าตะกร้ายังขึ้นอยู่ในจิ้มไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าตะกร้าไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่าของหมดไปเรียบร้อยแล้วนะ